สุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียวอยู่แล้ว โอ้สุดยอด
อย่างนี้ต้อง
สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
ฉีดยาของเพียวเนี่ยครับ
อ๋อ
ทำให้ดอกสวยงามแล้วก็ ดอกใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับทำให้ไม่มีหนอนครับ
ดอกมันจะ บานสะพรั่งเลย คุ้มค่าครับ ให้ร้อยเลย
แม่ช่วงนี้คุณบาสเขาดูล่ำซำจริงๆเลยว่าไหมคะคุณผู้ชม ทั้งเงินทั้งทองเต็มไม้เต็มมือ หรือว่าแอบไปถูกรางวัลที่หนึ่งมา ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะคะคุณบาส
โอ้โห คุณผู้ชมฮะ ช่วงนี้มันมีความสุขมันอิ่มความสุขมันอิ่มความรวยเหลือเกินดูสิวันนี้สร้อยทงสร้อยทองแหวนนาฬิกาเงินเป็นปึกๆแบบนี้ฮะอ้าวทีมงานทีมงานวันนี้ใจดีเอาไปเลยให้เลย สองพัน ให้เลยเอาไปซื้ออะไรกินไปเลยโอ้โหมีความสุขไงคุณผู้ชมอยู่กับรายการเกษตรเพียวๆครับรายการที่พาคุณผู้ชมเนี่ยไปเปลี่ยนมุมมองในการทำการเกษตรแบบใหม่ให้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้บาสเนี่ยหรือว่าเรียกว่าเสี่ยบาสได้ไหมเออวันนี้เสี่ยบาสอยู่ที่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับตอนนี้ก็ใกล้ๆจะเย็นแล้วแหละเราก็มาอยู่กับนี่เลยครับท่ามกลางเป็นสวนดอกดาวเรืองนะตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองลองพอไหมฮะอ้าวพ่อเหรอเอาไปอีก สองพัน ไปเลยให้แจกเออรวยอะช่วงนี้ <laughs> รวยเหลือเฟือคุณผู้ชมฮะไม่ได้มาแบบเป็นพี่ป๋องสุพรรณนะมาจำหน่ายหรือให้เช่าวัตถุมงคลไม่ใช่นะแต่ทำไมบอกว่ารวยไหมเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยไม่ว่าจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับทำนาข้าวยางพาราปาล์มน้ำมันหรือจะปลูกพืชชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าได้รู้จักเพียวแล้วเนี่ยก็จะช่วยลดต้นทุนในการผลิตครับแต่ลดต้นทุนไม่พอนะคุณผู้ชมนะมันยังช่วยเพิ่มผลผลิตให้มากยิ่งขึ้นอย่างเช่นดอกดาวเรืองที่นี่เห็นไหมจากเดิมเนี่ยมันมีหนอนเจาะเข้ามาหรือว่าตัวดอกเนี่ยมันก็ ยังไม่ถึงขนาดจัมโบ้แต่พอใช้เพียวเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นขนาดจัมโบ้ขึ้นมาส่งไปขายพ่อค้าแม่ค้าก็ชอบได้เงินมากยิ่งขึ้นลดต้นทุนการผลิตอีกและที่สำคัญก็คือยังมีเงินเนี่ยเข้ามาในกระเป๋ามากยิ่งขึ้นด้วยวันนี้เราจะไปหาเจ้าของสวนดอกดาวเรืองกันดีกว่าคุณผู้ชมฮะว่าเขามีเคล็ดลับอะไรและทำยังไงที่จะให้เงินเนี่ยเข้ากระเป๋าแบบนี้ว่าแต่เจ้าของสวนที่นี่อยู่ไหนเห็นบอกว่าเป็นลูกของคุณพี่เขาด้วยเนี่ยนะฮะ หน้าตาดีมากคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนฮะอ้าว ให้เงินอีกให้เงินอีกมามาให้เงินให้เงินให้เงินเออลอง
โอ้โห แจกง่ายโอนไวขนาดนี้ต้องเรียกเสี่ยบาสสายเปย์แล้วนะคะเนี่ย ใครอยากมีเงินถุงเงินถังเหมือนคุณบาสเขาล่ะก็ ห้ามพลาดเทปนี้เลยนะคะ ตอนใช้เพียวแล้วรวยขึ้น ลดค่าปุ๋ย ค่ายา ขายผลผลิตได้เพิ่ม
เดี๋ยวใส่แมสก่อนคุณผู้ชมเราจะได้ไปพูดคุยกับเกษตรกรกันนะฮะเป็นพี่ช้างครับพี่ช้างเนี่ยเป็นลูกของคุณลุงเจ้าของสวนที่นี่นะแล้วเขาก็ปลูกดาวเรืองเนี่ยมา
ถอดแมส
นานแล้วแหละคุณผู้ชมนะซึ่งปลูกที่เนี่ยแล้วเขาก็ได้ดอกจัมโบ้ดอกใหญ่ๆไปขายแล้วก็ไปส่งแบบร้านที่เขาร้อยพวงมาลัยอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เราอยู่ตรงด้านนู้นนะแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในแปลงทางด้านนี้นะก็จะเห็นว่ามีดาวเรืองในดอกใหญ่ๆเลยแล้วก็มีหลายสีด้วยแต่เห็นแล้วนี่นั่งอยู่ตรงนี้ใช่แน่นอนเพราะนี่คือแบบรัศมีนะของราศีนี่ลูกเจ้าของจ้าเจอแล้วสวัสดีครับ
โอ้ยนี่ไงพี่
อันนี้ที่บาสอยู่นี่คือปากช่อง
ครับ
ครับว่าที่เห็นอยู่นี่คือดาวเรืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ครับมีตรงไหนยังไงบ้างครับมีกี่แปลงปลูกไงบ้างแต่ก่อน
ก่อน ปลูกประมาณสองสามพันต้นครับ
สองสามต้นก็คือตรงนู้นก็ปลูก
ครับผม
ตรงนี้ก็ปลูก
ครับใช่ครับ
มาถึงตรงนี้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจครอบครัวได้ไหม
ใช่ครับได้ครับ
อ๋อปลูกมานานหรือยังครับ
ปลูกมานานแล้วครับ
ปลูกมานานสองสามพันต้นเลยนะ
ครับ
เวลาปลูกนี่ไปส่งหรือไปขายที่ไหนยังไงอะครับ
อ่าจะมีไปส่งบ้างครับแล้วก็ ปลูกต้นไม้ขายเองครับอย่างเงี้ยครับ
อืมไปส่งแล้วก็ขายเอง
ครับผม
เห็นบอกว่ามีแบบร้านที่เขาขายพวงมาลัยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
คือเราตัดแล้วเราก็แบบอ่าร้อยใส่ดอกรัก
ครับผมร้อยเองแล้วก็ขายเองครับ
อย่างนี้ขายราคาเท่าไหร่ยังไงพี่ตลาดเขาซื้อเท่าไหร่
ก็ขาย ตลาดนะครับตดอกละบาทครับผมแต่ดอกใหญ่ๆจัมโบ้ครับ
อ๋อดอกละบาท
ครับผม
ร้อยไปกี่ดอกกี่พวงก็ว่ากันไป
ครับผม
ขายดีไหมฮะช่วงนี้
อ่าพอได้ครับผม
พอได้
ครับ
ดาวเรืองเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรเลยพี่ น้ำเยอะได้ไหม
ชอบอยู่ครับน้ำเยอะ
น้ำเยอะชอบอยู่
ครับ
เราให้น้ำยังไงบ้าง
ให้น้ำก็ทุกตอนเย็นครับตอนเย็นกับตอนเช้าครับช่วงเช้า
อื มอ่าถือว่าอันนี้ให้ให้ข้อมูลเกษตรกรไปด้วยนะคือดาวเรืองเนี่ยนะเขาชอบน้ำเยอะลดช่วงเช้ากับช่วงเย็นน่ะดี
ครับผม ครับผม
นะอะไรที่เขาไม่ชอบอีกพี่
ไม่ชอบเลยก็ ถ้าฝนตกมากๆก็ทำให้ดอกดำครับผม
อ๋อแล้วเราแก้ปัญหานี้ยังไงอะพี่
ก็ฉีดยาของเพียวเนี่ยครับ
อ๋อ
ทำให้ดอกสวยงามแล้วก็ ดอกใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเพิ่งรู้นะว่าถ้ามันโดนฝนมากๆเงี้ยเหรอ
ครับ ครับ ครับผม
หมายถึงฝนตกทุกวันหรือตกหนัก
ครับถ้าโดนน้ำเยอะมากก็ไม่ดีครับ
ๆอ๋อมันก็จะทำให้ดอกดำ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่รู้มาก็คือว่าดาวเรืองไม่ชอบหนอน
เน่า ใช่ครับ
ใช่ไหมหนอนเวลามันมามันจะมากินตรงไหนพี่
กินตรงช่อเลยครับ
อ๋อตรงช่อคือตรงนี้เลยใช่ไหม
ช่อดอกเลย ครับผม
พอมันกัดกินปุ๊บมันไม่เติบโตเลย
ครับ
เท่ากับดอกนั้นเสียไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อก็คือว่าพลาดโอกาสแหละพลาดโอกาสที่เราจะได้ขายได้กันนะก็ปลูกกันมาเป็นธุรกิจครอบครัวแบบนี้และคุณพ่อหรือตัวพี่ช้างเองเนี่ยมาเจอเพียวได้ยังไงอะครับ
ก็รู้จักทาง เฟซบุ๊ก ครับทางกุหลาบเขาแนะนำครับตลาดขายดอกกุหลาบครับแนะนำมา
อืม
ก็เข้าไปค้นหาดูใน Google พวกอะไรครับแล้วก็ในเฟซบุ๊ก
อืม
จนเจอเพจเพจหนึ่งครับ
อืม
เข้าไปติดตามสั่งซื้อดูครับ
อืมของเพียวเนี่ยแหละเนอะ
ครับผม
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราช่วยอธิบายพี่ช้างให้ให้คุณผู้ชมฟังด้วยนะก็คือว่าเพียวเนี่ยเขามีทั้งช่องทีวีนะแล้วก็มีสื่อโซเชียลต่างๆรวมไปถึงทาง
ครับ
เฟซบุ๊ก ด้วยเนี่ยนะครับทีนี้พี่ช้างเนี่ยเขาไม่รู้จักเพียวมาก่อน
ครับ
นะแต่ว่าครอบครัวเนี่ยก็คือปลูกพวกกุหลาบไม้ดอกแบบนี้มาทางร้านน่ะที่เขาจำหน่ายพวกดอกไม้เนี่ย
ใช่ครับ
เขาแนะนำให้ลองใช้เพียวสิใช่ไหมคุณพ่อก็เลยมาหาใน เฟซบุ๊ก ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพอเจอแล้วตัดสินใจสั่งซื้อเลยไหมครับพี่
สั่งซื้อเลยครับลองมาขวดแรกก่อนครับ
ขวดแรกที่สั่งซื้อเป็นอะไรครับ
ของเพียวเลยครับ
เป็นเป็นรุ่นไหนซูเปอร์เพียวปะ
อ่าซุปเปอร์เพียวนะครับ
ซูเปอร์เพียวคือฝาสีม่วง
ฝาสีม่วงครับผม
อันนี้ตัวใหม่มันรวมสองอย่างก็คือวิตามินพืชกับวัคซีนพืชอ่ามันก็เลยใช้ง่ายเวลาผสมก็เอ่อไม่มีกลิ่นนะคุณผู้ชมนะคือมันเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
สะอาดสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะอ่ะพอสั่งซื้อมาปุ๊บวิธีการผสมเนี้ยอัตราส่วนเท่าไหร่พอจำได้ไหมครับพี่ช้าง
ก็น้ำสองร้อยลิตรครับต่อสองฝาครับผมของเพียวเลย
อืม อ๋อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็ตัวซูเปอร์เพียวสองฝา
ครับ ครับ
ใส่ไปปุ๊บยังไงต่อ
ก็มีรถไถครับจะมีเดินน้ำพ่นนะครับ
ครับ
พ่นตามสาย สายยางนะครับพ่นเอา
คนคนคนไปแล้วก็พ่นเลย
ครับผม ใช่ครับ
มาพ่นนี่คือพ่นช่วงเช้ากลางวันหรือเย็นยังไงครับ
เป็นช่วงเช้าครับ
ช่วงเช้า
ครับผม
คือบางคนเนี่ยเขาจะมีวิธีการพ่นที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นบางคนเขาจะพ่นพวกยาฆ่าแมลงเขาจะพ่นช่วงเย็น
ครับผม ครับ
เพราะว่าแมลงมันออกหากินตอนเย็นอ่าเขาก็จะพ่นตรงนี้ไปแต่ว่าการพ่นดอกไม้นะคุณผู้ชมนะไม้ดอกเนี่ยพ่นตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่ปากใบกำลังเปิดอ่าเวลาพ่นยาเข้าไปเนี่ยพวกไม้ดอกเนี่ยมันจะได้รับสารอาหารเต็มที่นะเขาก็แต่ว่าอย่าพ่นเกินแบบสายๆสักเก้าโมงสิบโมงเนี่ยมันร้อนเกินแล้วนะเช้าเช้าสักหกโมงเช้าเนี่ยมาเดินรดน้ำไปนะแล้วก็มาเดินพ่นยาไปมันก็จะดูดซึมได้
ครับ ครับ ครับ
และนี้เราเราได้สังเกตไหมว่า ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาคือหนอน
ใช่ครับ
มีดอกดำ
ดอกดำครับ
มันมีปัญหาอะไรอีกไหมครับ
ก็จะมีอยู่แค่เนี้ยครับหนอนดอกดำส่วนมากครับ
เป็นปัญหาหลักๆนะพอฉีดเข้าไปเราสังเกตเห็นไหมครับว่า
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง
ก็ไม่ทำให้ไม่มีหนอนครับ
อื
แล้วก็ดอกไม่ดำก็ทำให้ดอกสวยขึ้นครับดอกก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ
ม อืม โอ้ดอกใหญ่ขึ้นอันนี้ชอบเลยแล้วเวลาดอกที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเวลาไปขายเนี่ยมันได้ราคาดีกว่าไหมครับ
ครับ ได้ดีกว่าครับ
ได้ดีกว่าก็คือพ่อค้าแม่ค้าชอบแหละ
ครับผม
เนอะบางทีอย่างเราเองอะพี่ช้างเวลาเราเห็นดอกเล็กๆเราก็ไม่ชอบ
ใช่ครับ
แล้วดาวเรืองมันต้องใหญ่ๆเราเรียกได้ว่าดอกใหญ่ๆแบบนี้เป็นขนาดจัมโบ้ได้ไหมพี่ เนี่ยอย่างเงี้ยจัมโบ้ได้ไหม
ครับ ได้ครับได้ครับ
ได้เนอะเนี่ยจัมโบ้เลยเนอะ
ครับผม
จัมโบ้ครับ
โอ้โหดูสิแล้วเนี่ยมันอันนี้คือปลูกมาแล้วก็ตัดไปหลายมีดแล้วนะคุณผู้ชม
ครับได้ครับ
คือตอนนี้เรากำลังถ่ายทำอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสิบห้าแต่ว่าพี่ช้างแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมารู้จักเพียวคือเดือนพฤศจิกายนปีหกสี่
ครับ ครับผม
นะก็ประมาณแบบ
ครับ
สามสี่ เดือนเนี่ยประมาณเนี้ยแหละที่ได้ใช้เพียวมาแล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอ่ะหนอนมันเป็นยังไงนะฮะพอใช้เพียวไปแล้ว
ครับ หนอนก็ใช้ไปก็หนอนก็ไม่มีแล้วครับ
อืม
ครับผม
เรามีผู้ช่วยฉีดอย่างที่อย่างพี่ผู้ช่วยเนี่ยพอพอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม
ครับ
เปลี่ยนแปลงใช่ไหมอ๋อเปลี่ยนแปลงอ่ะเดี๋ยวให้พี่ผู้ช่วยเข้ามาพี่อยู่นี้แหละอ่ะพี่ผู้ช่วยเข้ามาอยู่นี่อ่ามาใกล้
ครับ
<laughs> แล้วบอกว่าพี่พี่ชื่อพี่อะไรนะ
ผมชื่อชื่อใจครับ
พี่ใจเหรอ พี่ใจถือมาด้วย
นี่ตัวอย่างโฆษณาเขาด้วย
<laughs> พี่ใจโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่าดี ซูเปอร์เพียวนะคุณผู้ชมเนี่ยใช้จนเป็นอย่างนี้เลย พี่ใจเวลาพอฉีดไปแล้วเนี่ยหนอนน่ะ มันมารบกวนมากหรือน้อย
มัน สังเกตดูแล้วมัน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 ไม่มีมันไม่มีเลยอะดอกมันจะ บานสะพรั่งเลย
อ่าแนะนำคุณผู้ชมก่อนนะพี่ช้างเนี่ยเป็นลูกของเจ้าของสวนพี่ใจเป็นผู้ช่วยจะเป็นคนที่ดูแลเนี่ยแหละ
ใช่
คอยเข้าไปรดเข้าไปฉีดอะไรแบบนี้นะก็เราก็พูดคุยกันสองคนแบบนี้
ใช่ ใช่
หลักๆก็คือว่าแต่ก่อนมันมีหนอนมีพวกแมลงเราก็พอเห็นอยู่แหละเนอะเพราะมันจะมาตามพวกดอกพวกช่อใช่ไหม
ใช่ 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 ใช่
ช่อดอกคือตรงไหนพี่ใจ
ช่อดอกคือว่า
ชี้ให้ดูหน่อยฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยช่อมันอะเนี่ยอยู่ในในเนี่ย
อ๋อในตรงนี้เลย
ใช่
ถ้ามีหนอนปุ๊บมันจะกิน
ใช่
แล้วมันจะไงต่อ
แต่แต่ว่าตอนนี้ฉีดยาตัวนี้มันก็ มันมันมันไม่มีแล้ว
บางลงไปเลย
เออใช่
อ๋อคือมันไม่เจอหนอนเลย
ใช่
อ๋อแล้วนอกจากหนอนไม่มีแล้วเนี่ยขนาดของดอกมันเปลี่ยนแปลงขึ้นไหม
ใช่
ยังไงครับพี่
แบบว่าให้ดอกให้มันเป่งไง ให้มันบานเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างจัมโบ้เงี้ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ย
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
จัมโบ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมจาก
นี่ นี่นี่มาที พี่มาทีหลัง
เออ
ตามจริงเนี่ยมันจะบานมันจะเยอะกว่ายิ่งกว่านี้อีก
มันจะเต็มเลยเนอะ
เต็มเลยอย่างงาม
มาช้าไป ตัดไปล่าสุดตอนไหนก่อนมาเนี่ย
ใช่
ตัดล่าสุดหลังหลังวันพระเนี่ย
ก็คือเมื่อวันที่แล้วนะวันสอง
ใช่
ครับ
วันนะ
นั่นแหละ
ใช่ครับ
เอา ไม่งั้นจะบานตรงนี้เลย
ครับผม
ใช่
แล้วทำไมมันเหลือมันเหลือแปลงแค่นี้ล่ะทำไมมันไม่เต็มตรงนู้นหมดเลย
ไอ้นู่นไอ้ตรงนู้นน่ะผมว่าจะ เอาเอาลงเหมือนกันกำลังสั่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 งอยู่
สั่งดอกเพิ่มอยู่ครับ
อ๋อสั่งมาเพิ่ม
สั่งสั่งสั่งต้นสั่งต้นมันเพิ่ม
อืมอืมถ้าว่าถ้าแต่ก่อนอะสองพันต้นนี่คือแบบปุ้มเต็มหมดเลยดิ
ใช่แต่ก่อนตรงนู้นน่ะเต็มเลยอะ
ครับ
อ๋อ
ทางคนเดินอะนั่นน่ะทั้งที่ที่ที่เขาเดินอะแต่ก่อนผม
อ๋อก็คือตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เออ ตอนนี้ผมย้ายแปลงสลับแปลงไง
อืม
หรือว่า ผมย้ายจากนู้นมามาปลูกแปลงนี้
อืม
ย้ายจากนู้นมาปลูกแปลงนู้นหรือว่าปลูกปลูกแปลงเดิมไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าเป็นมันเป็นเชื้อรา
อ๋อต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ต้องเปลี่ยนแปลง
อ๋อนี่ไงบอกว่า <laughs> อยากจะประสบความสำเร็จต้องเปลี่ยนแปลง
ใช่ต้องเปลี่ยนแปลงปลูก
<laughs> อ่าเพราะว่าปลูกซ้ำๆไปมันเจอน้ำเจอความชื้น
มันมัน ใช่
มันขึ้นรา
ใช่มันมันจะขึ้นรา
อืม
การการการที่ว่าการดูแลเนี่ยเช้ามาเนี่ยผมต้องรดน้ำ
อืม
อ่าอย่างเมื่อเช้าผมก็รด
อืม
เย็นเย็นเนี่ยผมก็ต้องรด
อืม
อ่า เพราะว่าตอนเช้าผมจะรดน้ำเพราะว่าอะไร เอาเอารดเอาน้ำค้างออก
อืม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 
ถ้าไม่เอาน้ำค้างออก
เป็นยังไง
ดอกเรามันจะลาย
เพราะมันจะรับน้ำเยอะไม่ได้ใช่ไหมมันจะโดนน้ำเยอะไม่ได้
ใช่ ใช่
อ๋ออ่าห้ามโดนน้ำค้าง
อ่าใช่เพราะว่าดอกมันจะลายเนี่ยเนี่ย
อืมอ่าวินี้เป็นเคล็ดลับนะคุณผู้ชม
ถ้าถ้าถ้าเรา ถ้าถ้าถ้าดอกเนี้ยเออเนี่ยรดน้ำตตอนเย็นตอนเช้า
ครับ
เพราะว่ามันจะให้ล้างน้ำค้างออกไปไงเอออย่างเงี้ยล้างน้ำค้างออกไปอย่างเงี้ยมันจะไม่ลายเนี่ย
อืม ดอกจะเนียน
ใช่
จะสวย
ใช่
จะใหญ่
ใช่
งั้นสรุปให้คุณผู้ชมฟังก่อนในช่วงแรกของเรานะก็คือว่า ก่อนหน้าที่จะมารู้จักเพียวก็คือมีหนอน
ใช่
กับดอกไม่ใหญ่แล้วก็ดอกมีลาดำ
ใช่
จุดๆดำๆเพราะมันโดนน้ำเยอะพอหลังจากใช้เพียวเข้าไปดอกมันใหญ่ขึ้น
ใช่ ใช่
สวยขึ้นเป็นไซส์จัมโบ้แทบจะทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่มีหนอน
ใช่
นะอันนี้ก็ถือว่าเพิ่งเจอการเพิ่งใช้
ใช่
ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าฮะเรามาพูดคุยกันต่ออยากรู้แล้วว่าเวลาเราตัดไปขายแล้วเนี่ยไปส่งขายยังไง
ครับ ก็ไปส่งขายก็
เดี๋ยว อุบไว้ก่อนช่วงหน้าอ่าช่วงหน้าอุบไว้ก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
เรียกได้ว่าเป็นการเผยเคล็ดลับการดูแลดาวเรืองแบบไม่มีกั๊กกันเลยละค่ะ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ช่วงหน้าเขาจะมาเปิดรายได้จากการขายดาวเรือง เห็นบอกว่าอู้ฟู่เลยทีเดียว ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
โคตรงามเลย
ผักกระดกดก
เรื่องแมลงเรื่องอะไรสารพัดเลยดีหมด
เห็นผลจริงๆ
เช้ามาได้ผลเกินคาด เพราะมันใช้เพียวเนี่ยแหละ
คุ้มไปทุกอย่างเลยและลดต้นทุน
ฉีดมาก็เลยลูกเกลื่อนไปหมด
พวกไทเกอร์มันก็ค่อยๆหายไป
เพียวเนี่ยดีมันจะตัดวงจรไปเลย
ปุ๋ยผมแทบไม่ต้องใส่
ทุกคนมาใช้ได้เลยประหยัดมากเลยประหยัดต้นทุนประหยัดปุ๋ยฉีดแล้วโรคราก็ไม่ค่อยมีแมลงก็ไม่ค่อยมารบกวน
ใช้นี่มาติดใจอยู่แล้ว
คิดว่าจะไม่ใช้อะไรแล้วใช้แต่เพียวพอ
เพียวแน่จริงๆฮะ
ลองใช้เพียวดูสักครั้งผมรับรองว่าจะติดใจมัน
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียวครับ
อย่างนี้ต้องเพียวครับผม
ชุดสำหรับผักพริกมะนาวไม้ดอกไม้ประดับน้ำหนักดีสีสวยโตไวไร้โรคแมลงซุปเปอร์เพียววัคซีนพืชวิตามินพืชสองขวดเพียวผงตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่สองซองเพียว เอ็กซ์ สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลงสามซองปกติราคา สี่พันสามร้อยแปดสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมฟรีเพียว เอ็กซ์ สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลงสามซองมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสำหรับลูกค้า ห้าสิบ สายท่านแรกแถมฟรีองค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณีรุ่นบันดาลทรัพย์หนึ่งองค์ทันทีของแท้ปลุกเสกแล้วรีบๆนะครับมีจำนวนจำกัดครับสนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือ ไลน์ แอดเกษตรเพียว สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
ว้าว เห็นวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ กับดอกดาวเรืองไซส์จัมโบ้แถมไม่มีแมลงรบกวนด้วย น่าปลื้มใจแทนเจ้าของสวนมากๆเลยว่าไหมคะคุณผู้ชม เอ๊ะ แล้วนี่สามหนุ่มสามมุมที่ไหนมายืนชมวิวกันอยู่แถวนี้ล่ะคะเนี่ย
ว้าวอากาศดีมากนะอากาศดีไหมฮะบริสุทธิ์เลยอันนี้คือเขตอะไรตอนนี้ที่เราอยู่
เป็นเขตบริเวณที่ผมครับ
อ๋อแล้วคืออยู่กับวิวอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
โอ้ตอนเช้าเป็นไง
อากาศเลยครับตอนเช้าก็มีหมอกลงเยอะมากครับ
ตอนเช้ามีหมอกแล้วก็ช่วงเย็นๆก็ลมอย่างนี้เนาะ
ครับผม
เนี่ยมาเริ่มมาเย็นๆอ่ะหันให้คุณผู้ชมมาเจอเราหน่อยนะสามหนุ่มสามมุมกบแท่งมอส <laughs> โอ้อากาศดีมากช่วงนี้เป็นยังไงฮะพี่ใจอากาศ
พอดีพอพอพอประมาณประมาณนั่นแหละ
ประมาณประมาณได้ถ้าตรงนี้ร้อนนะถ้าหน้าร้อนนะ
โอ้โหเปี้ย
เปี้ยเลยเออแล้วฝนตกอ่ะ
ฮะ
ฝนตกไหม
มันก็ช่วงช่วงช่วงนี้มันห่างห่างไปไง
มีบ้าง อ๋อ
มันมันในช่วงมันก็พอปล่อยๆอ่ะ
อืมอืมก็คือครบทุกฤดูอ่ะ
ใช่
มีทั้งฝนทั้งร้อนทั้งหนาว
ใช่
ยิ่งเขาเช้าบอกอากาศดีมันก็เหมาะกับการปลูกเหมือนกันนะ
ใช่ หมอกเยอะ
ครับ
เนอะเหมาะกับการปลูกทีนี้ถามพี่ช้างก่อนเลยว่า ธุรกิจที่ทำมากับการปลูกดอกดาวเรืองเนี้ยเราเคยเจอปัญหาอะไรยังไงบ้างไหม
ก็เคยมีครับ มี จะมีพวก
ยังไงครับ
ดอกไม่สวยบ้างครับ ถ้าหนอน มีหนอนขึ้นนะครับ
อืมเวลาดอกไม่สวยแล้วทางคุณพ่อพี่ช้างเองหรือว่าตัวพี่ช้างมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างไหม
ตอนแรกก็
ถ้าดอกไม่สวย
ใส่ปุ๋ยอยู่ครับ ตอนแรกปุ๋ย
อืม
ปุ๋ยขี้ไก่ อย่างเงี้ยครับ
อืม
ลองใส่ดู
พวกปุ๋ยคอกเงี้ยนะ
ครับผม
อืมใส่เพื่อเพื่อจะเร่งดอก
ครับ
ให้มันดอกสวย
ครับผม
แล้วถ้าพอดอกไม่สวยดอกเล็กเวลาไปขายขายได้ไหม หรือเขาไม่เอาเลย
ยังไม่ส ไม่ได้ครับ ขายไม่ได้
อ๋อเท่ากับว่าอย่างนั้นคือทิ้งเลย
ครับผม
อ๋อ
ก็จะมีกำ ขายได้น้อยครับ อย่างงั้นนะครับ
อืมก็ถือว่าถ้าปลูกดาวเรืองแล้วดูแลไม่ดี มันก็ขายไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม
นะแล้วเรื่องของต้นทุนล่ะต้นทุนในการที่เราจะต้องจ่ายไปผลผลิตของเราเวลาไปขายแล้วได้เงินกลับมามากน้อยยังไงบ้างเอาต้นทุนก่อน
ครับต้นทุน
อันนี้เราคิดเป็นเดือนต่อเดือนนะคุณผู้ชมอ่ะหนึ่งเดือน
ครับ
เราเสียต้นทุนค่าอะไรบ้างพี่ช้าง
ต้นทุนก็มีปุ๋ยนะครับ
ปุ๋ยเราเราใช้ปุ๋ยเป็นอะไรครับ
ตี ของปุ๋ยของยูเรียครับ
อ๋อปุ๋ยยูเรีย
ครับ
แล้วแล้วมีพวกบอกว่าปุ๋ยคอกด้วยไหมพี่
ก็มีครับ มีปุ๋ยขี้ไก่ อย่างเงี้ยครับ
อ๋อใช้ผสมผสมกัน
ครับ จะใช้รวม ๆ กันครับ บางที
รวมรวมกันตัวปุ๋ยเนี่ยเดือนหนึ่งอยู่ที่กี่บาทที่เราต้องใช้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ ประมาณ พันหนึ่ง ครับ
อ่ะตีไปกลมๆพันหนึ่งและตัวเพียวพี่ใช้ของอะไร
ครับ ของซุปเปอร์เพียวครับ
ซุปเปอร์เพียว
ของโปรครับ
อ๋อของโปร
ตัวโปรครับ
สองขวด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้ก็คือตีไป
ใช่ครับ
หนึ่งพัน เหมือนกัน
ครับ
เดือนหนึ่งใช้ซุปเปอร์เพียวหมดขวดไหม
หมดเลยครับ
หมดขวดอุ้ยแสดงว่าโปรนี้ก็คือว่าใช้ได้สองเดือนนะ
ครับผมเขามีสองขวด
ใช่ไหมเพราะเดือนละขวดเนอะ
ครับ
สองเดือนอ๋อโอเคได้สองเดือนโอเคก็เท่ากับว่าต้นทุนก็คือ ปุ๋ยพันหนึ่งซุปเปอร์เพียวพันหนึ่งตีไปเลย สองพัน บาทนะ
ครับ
แล้วก็แค่นี้แหละก็ให้น้ำไปตามปกติ
ใช่
แล้วก็ดูแลมันไปเรื่อยๆ
ใช่
พอเราไปขายเนี่ยเราจะตัดทุกอาทิตย์ถูกไหมพี่
ครับผม
ใช่
อาทิตย์หนึ่งเราตัดได้กี่ดอกแล้วขายได้กี่บาท
อาทิตย์หนึ่งก็
ก็
ประมาณสี่พันดอก
ดอกละบาทก็คือ สี่พัน บาท
ครับผม
ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยผมจะตัดแล้วเนี่ย
อ๋ออาทิตย์ละครั้งนะเราตัดอาทิตย์ละครั้ง
เนี่ย ใช่วันพระวันวันพระ
ครับ
ก็วันโกน
อ๋อ
อ๋อถ้าออเดอร์เขาสั่งมา ผมก็ต้องตัดใส่ถุงไอ้พลาสติกไปส่งให้เขา
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่วันพระมันโกนนะ
อ่า
อ่าก็ตัดดอกที่อย่างเงี้ย
อืม
ใส่ถุงพลาสติกไปส่งเขานับดอกเอา
อืมกี่ดอกก็คูณไปเลยดอกละบาท
ใช่
ครับ
นะก็คือประมาณ สี่พัน ดอกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ สี่พัน ดอก
ใช่
ครับ
ตีไป สี่พัน บาท
ใช่
เดือนหนึ่งมีสี่ครั้ง
ใช่
สี่ สี่ สิบหก หมื่นหก ลงทุนสองพันได้
ประมาณนั้นแหละครับ
หมื่นหกพัน คุณผู้ชมเอาเลขกลมๆเลยนะเพราะว่าในอนาคตอ่ะมันอาจจะขายได้ดอกละเกือบสองบาทก็ได้
ครับ
ใช่
ครับผม
เงินมันก็เพิ่มมากขึ้นแต่ลงทุน
ใช่
สองพัน บาทได้กำไร หมื่นหกพัน ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่ยังไม่พอเท่านั้นเพราะว่าถ้าเดือนต่อไปอ่ะไอ้ซุปเปอร์เพียวของเดือนที่เราที่ซื้ออ่ะมันยังเหลืออยู่
ใช่
มันก็ลดต้นทุนไปอีกนะ
ใช่
ครับ
ก็แค่จะถ้าเดือนต่อไปอย่างเงี้ยก็คือจ่ายแค่ค่าปุ๋ยอย่างเดียว
ครับ
ซุปเปอร์เพียวยังมีของเก่าอยู่
ใช่
พอเดือนต่อไปก็ค่อยสั่งโปรมาใหม่
ใช่
วนกันไปแบบนี้ในมุมมองของทั้งพี่ใจและพี่ช้างเองอาถามพี่ใจก่อนว่ารู้สึกว่าคุ้มค่าไหมกับการลดต้นทุนเนี่ย
คุ้มค่าครับ
คุ้มค่ายังไงพี่
ครับคือว่าเราตัดอย่างนี้ไปเสร็จใช่ไหม
อืม
แล้วดอกอย่างเงี้ยมันจะออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นมาอีกมาอีกเรา
อืม
นี่นี่ตอนเนี้ยตอนนี้แปลงสองแปลงเนี่ยผมตัดได้เพิ่งตัดได้สองสองเวน
ครับ
ต้องมี
เวรหนึ่งห่างกันเท่าไหร่
เออ เวนก็ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อาทิตย์หนึ่งอ่ะโอเค
ใช่
ยิ่งตัดยิ่งขึ้น
ใช่
ครับ
แล้วเลยรู้สึกว่าคุ้มค่า
คุ้ม
ลดต้นทุน
ใช่
ผลผลิตเพิ่มไหมฮะ
เพิ่มครับ
เพิ่มครับ
เพราะมันขึ้นอย่างนี้ไง
ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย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 กำลังขึ้นเนี่ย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 
เพิ่มแล้วดอกใหญ่ด้วย อ๋อ
เนี่ย นี่นี่ก็ประมาณอีกประมาณเดือนหนึ่ง
อ่า
เออเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งมันจะออกบานแบบนี้
อ๋ออายุเขาเนี่ยดาวเรืองอยู่ได้นานเท่าไหร่
ใช่ นานก็มันก็หลายเดือนเหมือนกัน
ห้าเดือนหกเดือนได้ไหม
ได้
ได้ก็คือตีไปห้าเดือนหกเดือนแล้วก็ค่อยไถทิ้งไป
ครับผม ใช่
ฟันทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่แต่ในห้าหกเดือนนี้ตัดได้ทุกอาทิตย์
ครับ ครับ ใช่
ครับ
อาทิตย์ละสามสี่พันสามสี่พันเดือนหนึ่งหมื่นหกหมื่นหกเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ลงทุนไม่ถึง สองพัน แต่ได้กำไรถึง หมื่นหกพัน คุณผู้ชมพี่ช้างได้ยินแบบนี้เราคุ้มค่าไหม
คุ้มค่าครับ
ในฐานะที่เป็นแบบสืบทอดกิจการเราจะทำปลูกดอกดาวเรืองต่อไหมพี่
ครับ ปลูกก็ปลูกต้องปลูกต่อไปครับ
กำลังกำลังสั่งสั่งอยู่
สั่งเพิ่มนะครับ
นี่ไงสั่งมาเพิ่มเลยพัง
สั่งเพิ่มลงแปลงนู่นไง
โอ้โหเนี่ยเห็นไหม
นู่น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 ก็ใช่ที่ผมใส่บานน่ะ
โอ้โห เตรียมแล้วนะเตรียมดีแล้วนะ
เตรียมแล้วเตรียมลงแล้ว
คือถ้าไม่ดีจริงถ้าไม่ได้กำไรจะทำทำไม
ครับ
ครับ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้เราเรือมาขาดตลาดนะครับ
ครับ ยิ่งเราปลูกได้ยิ่งได้ตลาดเข้าไป
ตอนนี้ ใช่ ได้
โอ้ถือว่าคุ้มค่าเนอะ
ใช่
อืม
คุ้มค่าที่สุดเลยอ่ะเดี๋ยวเราสรุปสุดท้ายเลยถามพี่ช้างก่อนพี่ช้างประทับใจอะไรเพียวที่สุดเลยอ่ะตัวพี่ช้างก่อน
ครับผมก็จะทำ เพราะว่าดอกจะสวยขึ้นครับแล้วก็ไม่มีหนอนครับ
อืม
ก็ประทับใจ
ไม่มีหนอนดอกสวยขึ้น
ครับผมแล้วก็ดอกใหญ่ด้วยครับ
ก็เลยทำให้ประทับใจอ่าดอกใหญ่พี่ใจในฐานะผู้ที่ฉีดเอง
ครับ
ดูแลเองประทับใจอะไรครับ
ประทับใจที่ว่ามันมันเป็นมันให้มันเนี่ยที่ที่มันที่ผมฉีดนะ ไอ้มันจะขึ้นดอกแบบนี้
ขึ้นดอกตูมเร็ว
เออแบบนี้
อ๋อ
อ่าแบบ นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
อ่า
เนี่ย
อืม
ผมเพิ่งผมเพิ่งขีดไปหวังนี้เอง
อืม
เนี่ย
ก็
เพียวเนี่ย
พอตัดปุ๊บขึ้นอีก
ใช่
โอ้โหก็เลยประทับใจ
ใช่ผมก็ผมก็ผมก็เพิ่งขีดตรงนี้ไป
อ่านี่โอ้โห เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์รายการได้เลยนะ สุดท้ายพี่ใจและพี่ช้างฮะถ้ามีสิบคะแนนให้เพียวกี่คะแนนพี่ใจก่อนเลย
ร้อยครับ
โอ้ ทำไมร้อยอ่ะ
ให้ร้อยเลย
ให้ร้อยเลยนะเกินสิบอีกนะอ่าแล้วพี่ช้างสิบคะแนนได้กี่คะแนนฮะ
ให้ไปสักเก้าก็ได้ครับ
โอเค อ่านะอันนี้แบบผู้แบบเท่าแก่เท่าแก่อ่าเท่าแก่บอกเก้าก่อนผู้ใช้บอกร้อยไปเลยนะฮะอ่าโอเควันนี้ครับบาสแล้วก็รายการมีของที่ระลึกมามอบให้ด้วยเพื่อที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะวางขวดเก่าได้เลยพี่ใจนี่บาสไปค้นหามานี่ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยแต่วันนี้เรามามอบให้เลยนะครับทั้งพี่ใจแล้วก็พี่ช้างนั่นคือซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่ นะครับจะเป็นฝาสีม่วงแบบนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นทั้งวัคซีนพืชและวิตามินพืชนะครับอันนี้เป็น นวัตกรรมจากต่างประเทศด้วยนะมอบให้ไปเลยนะครับขอบคุณนะครับพี่ใจได้ผสมใช้แน่นอนนี่หันอันนี้เลยนะครับยังไม่หมดยังไม่หมดได้ข่าวว่าพวกแมลงศัตรูพืชเยอะใช่ไหมล่ะ
ครับ
เยอะไหมพี่ใจ
ครับผม
เยอะเนอะน้อง
เป็นแมลง คล้ายๆผีเสื้อตัว
เออเยอะไม่ต้องกลัวสามารถใช้ซูเปอร์เพียวผสมกับตัวนี้ได้นี่คือเพียว เอ็กซ์
ครับ
จะปลูกไม้ดอกผักสวนครัวพริกเพิกอะไรต่างๆเนี่ยนะตัวนี้เขาช่วยป้องกันโรคและแมลงผสมเข้าไปเขาเขียนอัตราส่วนอยู่ด้านหลังแหละนะอ่ะผสมไปนะให้ไปด้วยนะครับนะยังไม่หมดฮะพี่ใจนะเปลี่ยนเสื้อซะหน่อยอ่าขาดแล้วนะตรงนี้ เอาเสื้อมาให้ด้วยนะจากซุปเปอร์เพียวของเรานี่นะฮะก็เป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะด้านหลังก็มีเบอร์เผื่อใครสนใจก็โทรมาสั่งซื้อได้ให้ไปด้วยเลยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งพี่ใจแล้วก็พี่ช้างมากๆนะครับนะแต่ว่าสุดท้าย ธรรมเนียมรายการของเราให้พี่ใจและพี่ช้างเนี่ยได้สร้างความมั่นใจให้กับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวฝากของไว้กับบาสทุกคนถือขวดนี้ไว้หันหน้าออกอ่าหันตาออกโอเคนะถ้ามีคนแถวนี้ผ่านไปผ่านมาเอาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาให้ใช้จะใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
อย่างนี้ต้องทำยังไงครับ
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียวครับ
เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว